สวัสดีจ้าพี่น้อง มากินข้าวนำนางจ้า ยำปลากระป๋องค่ะ เมนูนี้เป็นเมนูที่ถูกลืม คิดบ่พ้อ ไปเห็นคนอื่นกินค่อยอยาก แต่แซ่บเด้อจ้ะ นางมัก ขิง กระเทียม หัวหอม พริกสด นางบ่เฮ็ดเล็บนะ ยังมีตอนปลาอยู่ แซ่บพี่น้อง ซื้อมาจากร้านช้อปปิ้งเซ็นเตอร์ฝรั่งนี่แหละจ้ะ สี่กระป๋องได้ส่ำนี้ บ่แม่นของไทย แต่ว่าแซ่บ นางซื้อมากินแล้วหลายรอบแล้ว ขิงกระเทียม เข้ากันคัก ตะไคร้บ่งาม มีแต่แบบแช่แข็ง ก็เลยบ่ใส่ แต่พริกกระเทียมหัวหอมก็พอแฮงแล้วจ้ะ คันเจ้ายำถืกพริก บอกเลย แซ่บไส้อะ โตประมาณนี้ ตะมุตะมิน่ารักแล้วก็อร่อยมากด้วย อีกจักหน่อยเด็กน้อยก็นอนหลับจ้ะ นางพาไปเล่นสนามเด็กเล่นมา เริ่มเผ็ดแล้วจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวสิไปเอากาแฟมาส่งถึงก่อน ลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ